สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับ Somrak Channel ครับ มื้อนี้สิพามาทอดแหหรือว่าตึกแหบ้านเฮานี่แหละครับ สิเฮ็ดก้อยนะครับก้อยเที่ยง ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ กดติดตามช่องใหม่ครับ มือใหม่ มื้อนี้ก็หากินเลาะเที่ยงนี่แหละครับ หากินในสระหากินห้วยมันเลิกนะครับ เป็นเซียนน้ำตื้นครับ นะครับหาวแหครับ มือเบาเพิ่นก็ได้ ลุ้นนะครับสิมีปลาบ่ อาบแดดไปในตัวครับมื้อนี้ โอ้โหพอได้กินเที่ยงอยู่ครับบาทเดียวก็ได้ ในสายก็พอมีปลา มีหอยครับ มีหอยครับ พอได้กินเที่ยงอยู่ครับ แนวใดก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปครับ